อ่ะ ภัตตาหารก็มีหยังก็ ลำเลียงเข้ามา สิได้ว่าพร้อมๆกัน สุผู้สุคนเจ้าภาพเข้ามาเด้อ อ้าวตั้งอกตั้งใจ ถวายมัตตกภัตตาหารถวายจตุปัจจัยถวาย ปราสาทเพลิงพร้อมๆกัน หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต บุพภาคณมกรังกโรมาเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง สุปพยัญชนะสัมปันนัง สารีนัง โภชนัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ ทานังเม
ทานังเม
ปริสุทธัง
ปริสุทธัง
สุทธินาง
สุทธินาง
วัตเมธานัง
วัตเมธานัง
อาสาวะ
อาสาวะ
ขยะวหัง
ขยะวหัง
นิพพานังโหตุ
โหตุ
อิมานิมยังพันเต
อิมานิมยังพันเต
อิมัง
อิมัง
มัทธุปุพพปาสาทัง
ปาสาทัง
มาตกะภัตตานิ
ตกะตานิ
จตุปัจจยทานานิ
ภิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมัง
อิมัง
มัทธุปุพพปาสาทัง
สาทัง
มะตกะภัตตานิ
ตานิ
จตุปัจจยทานานิ ปฏิคันหาตุ
คันหาตุ
อัมหากันเจวะ
หากันเทวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจา
อาทินันตา
ยาตกานัง
อาตานัง
กาลกตานัง
กาลตานัง
ทีครตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
แด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ปราสาทพึ่ง
ปราสาทพึ่ง
มตกะภัตตาหาร
ภัตตาหาร
จตุปัจจัย
จตุปัจจัย
พร้อมทั้งของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
อันบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อให้เป็นประโยชน์
ประโยชน์
และความสุข
ความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้า มีแม่กอทัศนิยมเป็นต้น ผู้ละโลกนี้ไปแล้ว ไปสู่โลกหน้า ถ้าท่านตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าถึงสุขแล้ว ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ อ้าวถวายปัจจัย
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมังหิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา
ทิติโย วิวัช
จันโตสัพพโล โค เวนัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี
ติ
กายโยโกภวะอภิวาทนาสิเลสเน จังวุฒ ปจา ยโน จัตตารโอ ธรรม วา ทันติอายุวัน
โน
สุขัง ภาลังรัตนัตยานุภาเวนะรัตนาตยเตสสาธุ
โร
ขพยาเวลาโสกาสัตตุโยปัทวา เน
อันตรายาเบเวนาสันโตเส
สโตเสยสิเตทนังลาภังโส ทิภกยังสุขัง
พลัง
สิริอายุจวันโนจะโภคังวุเทจยสวาสตวาสา
จา
ยุจะชีวเสเทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคัน
ตุสัพ
พเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสทิ
ภวัน
ตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา
นุภา
เวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคัน
ตุสัพ
พเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตชยันโตโพธิยา
โมเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังทววิชโยโหหิจยาสุจยมังคะเรอภราชิตปัน เกเสเสปตวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธ นางอากาปโตปโมทติสุนากาตังสุมังคลังสุปา ตังสุโหเตตังสุขโนสุโมโตจะสุเยตังพมจาริสุปทาเกนัง ยะกัมมังวาจาก มังปะทาเกนังปะทาเกนังมโน มังปณิทิเตปะทาเกนาปะทาเกนานิกาตา นรปันตเตปะทาเกเนชยันโตโพธิยาโมเด กยานังนันทิวัตโนเอวังทวังวิจโย อิจยาสุจยมังคะเลอปาราจิตาปันลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสก สัพพพุทธานังอากาปโตปโมทติสุนากา สุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโม จะสุเยทังบามจาริสุปทาเกนังกายกรรมังวา กัมมังปทาเกนังปทาเกนังมโนกัมมังปณิทิ ปทาเกนาปทาเกนานิกาตวานรปันตเท ปทาเกเน ปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิเนวทวายนามัทายนามันดนายนาวิภูสนายา ยาวะเทวะอิมัสสกายสถิติยายาปนายาวิหิงโสปรติยาปัมมจริยาตุกายาเอเตปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังโนปาเทสามิยาตราจะเมภวิสติอนวัจตาจะภาสุวิหารโรจาติ
เนี่ยลูกบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เราคำท่านโยเราคำท่านโยไว้ยัง มื่นเนี่ยมันขาดมันไหลลงมันไหลไหลไหล
ครับ <coughs> หลังจากพระคุณเจ้าเจริญพระพุทธมนต์ ฉันเพลทางกองอำนวยการก็จะได้อ่านรายชื่อรายนาม ผู้มาร่วมบุญร่วมกุศล องค์มหากฐินของคุณแม่ใหญ่ก่อทัศนียศในมื้อนี้ให้พี่น้องได้รับทราบ ก็มีคุณแม่ท่องตะท่องแตะองค์น้ำพร้อมครอบครัวบ้านหนองตูมสามร้อยบาทหมอนหนึ่งลูก คุณพ่อเข็มคุณแม่ปันจำปาหวายพร้อมครอบครัวบ้านหนองตูม สามร้อยบาท สาดหนึ่งผืนหมอนหนึ่งลูก คุณแม่บุญเย็นหน้าหนองตูมพร้อมครอบครัว บ้านหนองตูมหนึ่งพันบาทสาดหนึ่งผืนหมอนหนึ่งลูก คุณแม่บัวลี่โลเดพร้อมครอบครัวบ้านหัวดงหนึ่งร้อยบาท คุณแม่สายฝนพ่องเรือพร้อมครอบครัวบ้านหนองตูมสองร้อยบาทหมอนหนึ่งลูก คุณพ่อเฉวียนคุณแม่สงวนพานวงพร้อมครอบครัวบ้านหนองตูมห้าร้อยบาทหมอนหนึ่งลูก คุณแม่สุนาใจหยุดพร้อมครอบครัวบ้านหนองตูมสองร้อยบาทหมอนหนึ่งลูก คุณพ่อสมบูรณ์คุณแม่สมเพียรดงน้อยพร้อมครอบครัวบ้านหัวดง สองร้อยบาท คุณพ่อทวนทอง ปานวง รองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหนองตูมสามร้อยบาท ร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์ คุณแม่ดวงพรพานวงพร้อมครอบครัวบ้านหนองตูมสามร้อยบาทหมอนหนึ่งลูก คุณละพีพัฒน์ อาราชดรคุณสลินอาราชดร เรียนจำกลางขอนแก่นสามร้อยบาท คุณพ่อบุญเกิดคุณแม่พุทธโน่นทิ้งพร้อมครอบครัวบ้านหนองตูมสองร้อยบาทหมอนหนึ่งลูก คุณพ่อทวีศักดิ์คุณแม่สงัดพิมพลับพร้อมครอบครัวบ้านหนองตูม หนึ่งร้อยสี่สิบบาทหมอนหนึ่งลูก คุณแม่บัวเรียนนาคท่วงพร้อมครอบครัวบ้านหนองตูม หนึ่งร้อยหกสิบบาท คุณพ่อเรวัตคุณแม่อรุณกงพี่พร้อมครอบครัวบ้านหนองตูมสามร้อยบาท ศาสตร์หนึ่งผืนหมอนหนึ่งลูก คุณแม่คู่ธนาวันอินสุวรรณพร้อมครอบครัวบ้านหนองตูมสองร้อยยี่สิบบาทหมอนหนึ่งลูก คุณพ่ออดีตผู้ใหญ่บ้านถาวร บ้านหนองไหลสองร้อยบาทหมอนหนึ่งลูก คุณพ่ออรุณคุณแม่มาลินีขันอาสาพร้อมครอบครัวบ้านหนองตูมห้าร้อยบาท คุณพ่อสมศักดิ์คุณแม่อารีรัตน์อ่อนเบ้าพร้อมครอบครัวบ้านหนองตูมสามร้อยบาทหมอนหนึ่งลูก คุณพ่อประจบคุณพ่อบรรจบคุณแม่อารันลักษณ์นาคทัพพร้อมครอบครัวบ้านหนองตูมสามร้อยบาทหมอนหนึ่งลูก คุณพ่อประดิษฐ์คุณแม่อุไรจันพุทธพร้อมครอบครัวบ้านหัวดงสองร้อยบาท